มันบังเอิญฉันไม่มีใครพอเธอ มันบังเอิญเห็นเธอมีใจดีจริงๆที่ฉันมีเธอเคียงข้าง แต่ฉันยังไม่มั่นใจ รอให้เธอพูดก่อนรอให้เธอนั้นบอกว่ารักใคร เธอก็ยังไม่บอกเธอก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไร ความคำว่ารักช่วยบอกฉันที รักไม่รักแค่นี้ง่ายๆตอบได้ไหมรีบตอบมา ก็มันกวนฉัน เธอช่วยคิดเร็วๆคงจะดี
สวัสดีนะครับต้อนรับครับคุณติ๊กจากบ้านบิ๊กบาซ่า ยินดีด้วยนะครับคุณติ๊กได้รับการโหวตที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่งเลยเห็นตัวเป็นๆนี่ก็น่ารักกันในทีวี
น่ารัก
นะครับไม่ว่าในบ้านนี่ก็จะเห็นน้องเขาร้องไห้บ่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
ร้องทำไมฮะ
สภาวะแบบว่ามัน
บีบคั้น
บีบคั้น
อ๋อ
ที่จะเข้าบ้านบิ๊กบราเธอร์นี่ทำอะไรอะคะคุณติ๊กเป็นสตันค่ะเป็นสตันค่ะสตัน
ทำอะไรบ้าง ฮะ
เอาอย่างนี้แล้วก่อนหน้าเอาเป็นว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นสตันท์
เออ
ทำอะไรมาก่อนคะก่อนที่จะเป็นสตันใช่ไหมคะก็พอเรียนจบม.4 นะคะ
ครับ
ก็เข้ากรุงเทพตอนนั้นก็ยังไม่จบอีกค่ะแต่ต้องทำงานค่ะเพราะว่า
ครับ อ๋อ
ที่บ้านก็คือว่าไม่ค่อยมีเงิน
ต้องมาทำอะไรครับคุณติ๊กตอนนั้น
ขายครีมขัดผิวค่ะ ที่
อ๋อ
ห้างที่บิ๊กซีบางใหญ่
อ๋อบางใหญ่
แล้วติ๊กก็ขายได้สักพักหนึ่งแล้วก็มีก็แบบ
ออก
ไม่ออกค่ะ
ไม่ออกอีกแล้วเหรอ
มีคนบอกว่าเอ้ยน้องไปขาย โทรศัพท์มือถือไหม ได้เงินเดือนมากกว่า
อ๋อ
1,000 บาทหนูก็ออกเลยค่ะ
ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่
ยังเด็กอยู่ค่ะต้องทำงานไปด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็พอมีงานแล้วติ๊กก็เรียนไปด้วยค่ะ
แต่การขายมือถือไม่ได้ว่าอยู่ดีๆจะมาขายได้นะครับคุณ
อ๋อเหรอครับ
ทำไมปัญหาต่างๆนานาในเรื่องการขายมือถือเยอะ
เอาอย่างนี้ครับเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้านมือถือดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรให้เรามาดูกันบ้าง
โอ้ดีครับ
ไปชมกันเลยครับ
แล้วก็กลับเข้ามาสู่ยุทธการบันเทิงในเบรกนี้นะคะมาคุยชีวิตของคุณติ๊กกัน
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าชีวิตในวัยเด็กคุณติ๊กเนี่ยลำบากมาก
อะไรฮะ
สงสารตัวเองสงสารตัวเองก่อนครับ
นี่ ยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลย
อ๋อยังเหรอ
ยังฮะ ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพอหลังจากที่ไม่ได้มีที่นาผืนนี้แล้วปั๊บคุณติ๊กทำยังไงต่อครับ
ก็พ่อแม่ติ๊กก็รับจ้างทั่วไปค่ะมีอะไรที่เขามาจ้างคือว่า ตัดอ้อยเกี่ยวข้าว
ตัดอ้อย ใบหญ้าอะไรก็แล้วแต่ไป
ถางหญ้าอ้อยดายหญ้าอะไรเงี้ยค่ะพ่อกับแม่ติ๊กรับจ้างหมดเลย
อะไรที่เป็นงานเนี่ยรับหมดเลย
ค่ะรับจ้างหมดเลย
อ๋อ
แล้วคุณติ๊กมีพี่น้องกี่คนคะ
มีพี่น้องสองคนที่เป็นน้องค่ะแล้วติ๊กมีพี่ชายค่ะ
พี่ชายคนโต
ค่ะ
ก็ช่วยกัน
ค่ะ
ตอนนั้นที่บ้านมีปัญหาเนี่ยมีคนให้ทุนเรียนหนังสือหรือว่าเราได้ทุนพิเศษอะไร
ตอนที่อยู่ขึ้นมาม.1ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะชื่ออาจารย์ผาสุก
อืม
เขาก็จะเห็นติ๊กเหมือนหน้าตาเหมือนลูกเขา
อ๋อ
เขาก็จะรักค่ะแล้วเขาจะให้ทุนค่ะ
อ๋อก็ชอบ
ผู้ชายผู้หญิงครับอาจารย์ผาสุข
ให้ทุนการศึกษา
ผู้หญิงค่ะ ให้ทุนการศึกษาคือว่าไม่ได้ให้คือเขาจะให้เงินใช้บ้างแล้วก็จะให้ข้าวค่ะกินข้าวฟรี
อาจารย์นี่ก็คอยดูแลช่วยเหลือเพราะว่าเหมือนเป็นลูกอะนะหน้าตาเหมือนลูกอาจารย์
ค่ะพอขึ้นม .1 ค่ะ
อาจารย์เขาทราบเรื่องเลยใช่ไหมครับว่าคุณติ๊กแบบลำบากมาก
แต่ว่าอะไร
ตอนแรกเขาไม่ทราบค่ะ
เขามาทราบได้ไงครับ
พอเขาสังเกตเขาใช้ความสังเกตมั้งคะแล้วก็เห็นแบบว่าคงแบบว่าติ๊กไม่ค่อยมีตังค์แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขาได้มารู้จักและรักเราแล้วเขาก็เข้าไปที่บ้านติ๊กอะค่ะไปขอติ๊กกับแม่ติ๊กเลย
อ่า อ๋อ
ขอเป็นลูกบุญธรรมได้ไหม
โอ้
อ๋อนั่นไง
ค่ะ
ก็ดีนะ
ช่วย
มีน้อง
อาจารย์แบบมาช่วยดูแล ไม่ได้เจออาจารย์ผาสุกนานยังครับ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีฮะ
ก็ตั้งแต่ม.3 ก็กี่ปีแล้ว
ไม่ได้เจอกันเลยหรือไงฮะ
ค่ะไม่ได้เจอเลย
มีอะไรจะฝากถึงอาจารย์ไหมครับ
เนี่ยเราบอกผ่านทีวีได้เลยครับ
ก็จะบอกว่าขอบคุณค่ะ ที่เมตตาหนู
คอยดูแล
แล้วก็คอยดูแลแล้วก็ถ้าไม่มีอาจารย์ณวันนั้นก็ คงจะไม่มีอลิสาในวันนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ต้องจัดให้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ผาสุกประทีปฉาย เดี๋ยวเชิญอาจารย์คุณติ๊กนั่งก่อนครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์ไม่ได้เจอกับคุณติ๊กนานยังครับ
นานมากเลยค่ะ
นานมากเลยใช่ไหมครับ
บอกว่านาน10 ปี เหรอฮะ
แต่อยากจะถามอาจารย์จังเลยว่าทำไมอาจารย์ถึงเอ็นดูติ๊กเป็นพิเศษเนี่ยคะ
เขาเป็นเด็กน่ารักนะคะ ตั้งแต่ตอนเขาอยู่อนุบาลนะคะ
ครับ
ค่ะ
อนุบาลที่โรงเรียนแล้วก็ มองเฝ้ามองเขามาตลอดนะคะแล้วมาได้สอนเขาตอนม.1 ถึงม
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
.3 ค่ะเขาเป็นเด็กน่ารักมีความสามารถแล้วก็ ขยันค่ะ
ต้องเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งว่ามีวันหนึ่งที่ ติ๊กบอกว่าอาจารย์ไปที่บ้านเลยแล้วก็ไปขอเป็นบุตรบุญธรรม มีแรงบันดาลใจอะไรหรือเปล่าครับที่ จะแสดงความรู้สึกนี้กับคุณพ่อคุณแม่
อ๋อก็เขาเหมือนลูกสาว
อ๋อเหรอครับ
เหมือนลูกสาว
นิสัยใจคอ
รูปร่าง
รูปร่างหน้าตา
แต่ก็ดูเหมือนคุณแม่กันเลย
เหมือนคุณแม่นะฮะ
วันนี้ครับอาจารย์วันนี้คุณติ๊กผ่านการโหวตจากคนทั่วทั้งประเทศกลายเป็นขวัญใจของคนไทยอีกคนหนึ่ง นะฮะอาจารย์มีอะไรอยากจะบอก น้องติ๊กไหมครับ
ก็เรื่องการดำเนินชีวิตนะคะที่ตอนนี้เขาก็ มีชื่อเสียง มีเงินมีทองก็อยากให้เขารู้จักใช้
ผมถามแทนคนทั้งประเทศเลยดีกว่านะฮะจากวันนี้ไปคุณติ๊กการดำเนินชีวิตจะเป็นยังไงต่อ
ถ้าถามว่า เงินรถบ้านทำให้นิสัยติ๊กเปลี่ยนไหมติ๊กไม่ได้เปลี่ยน การดำเนินชีวิตติ๊กเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือติ๊กมีแฟนคลับมากขึ้นมีคนที่รักติ๊กเอ็นดูติ๊กแล้วก็เป็นห่วงติ๊กมากขึ้น ติ๊กขอขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็มี
แฟนคลับ
มานะครับคุณติ๊กครับวันนี้มีโอกาสเจออาจารย์และไม่ต้องบอกผ่านทางทีวีแล้วคุณติ๊กอยากจะบอกอาจารย์ตรงนี้ว่าอะไรบ้างครับ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าหนูขอบคุณ ถ้ามีอาหารกลางวันของอาจารย์น่ะ
รายการยุทธการบันเทิงนะครับก็วันนี้ก็ซาบซึ้งทั้งคู่มากนะครับก็ขอมอบรถเข็นให้
ไม่ชอบทำเสียเรื่องนะ
ไม่หรอกครับไหนก็ชื่นชมเขาแหละ
อาจารย์นี่น่ารัก
น่ารักมากๆคุณติ๊กเองก็น่ารักมากๆนะครับวันนี้ครับ ขอบคุณจริงๆสำหรับแขกรับเชิญพิเศษครับขอบคุณอาจารย์ผาสุกประชีพฉายครับขอบคุณมากครับ ก็ในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นละครในแบบฉบับยุทธการบันเทิงกันเล่นละครในแนวที่คุณติ๊กถนัดเลยมาดูความเป็น
action เลย action
ตอนนี้พักสักครู่ครับ
แย่จังเลยสายป่านนี้นะดูสิไม่มีลูกค้ามาสักคนหนึ่ง เฮ้ยหนักใจ
ขายอยู่นานแล้วไอ้น้อง หน้าเหมือนโดนสิบล้อชนเลย อ๋อ
โอ้โอ้ แล้วก็มาเจอคนเดิมจนได้
ครับเสี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เสี่ยชนะครับผม
โอ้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 เหมือนเดิม
อะไรคะ
ความรักกับพี่เหมือนเดิม อยากจะบอกว่า <laughs> love you อันนี้เล่นเสียงเล็กน้อย
ครับเสี่ยครับ เยี่ยมครับเสี่ย
นี่ มีอะไรดื่มมั่ง
จะเอาอะไรคะ
เหมือนเดิมกาแฟเย็น
หมด
โอเลี้ยง
ไม่มี
โอวัลตินก็ได้
ไม่มี
น้ำเปล่า
หมด
มีอะไรบ้าง
มีน้ำเปล่ากาแฟเย็นโอวัลตินโอเลี้ยง
เอาสุดท้ายเลยโอเลี้ยง
หมด
เอางี้
เสี่ยเชิญนั่งก่อนครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับเสี่ย
แม่ ไอ้น้องคนนี้มันน่าซอกคลองจริงเลย
เฮ้ยคำหอมเสี่ยเขาสั่งอะไรอ่ะแกก็ไปเอามาสิวะ
ก็บอกว่ามันหมดได้ยินป่ะ
ฉันบอกแก
เขาบอกกี่ครั้งแล้วก็น่าจะเข้าใจ
แกเคยเห็นหัวเสี่ยเขาบ้างไหม ฮะ
แล้วทำไมจะต้องเห็นด้วยอ่ะหัวเสียแกอ่ะ
เสี่ยบอกว่า ก็ไปเอามา ถ้าแกตามใจเสี่ยนะแกยอมเป็นเมียเสี่ยแกไม่ต้องมาขายไอ้น้ำอะไรพวกนี้แกสบาย
จะบ้าฉันยอมเป็นเมียแก่เนี่ยนะฉันตายดีกว่า
เอ้า พี่คำหอม
สองครั้งติดต่อกัน
นี่จะไม่ยอมใช่ไหม บอกมึงกี่ครั้ง
เล่นสบังจอหมดเลย
ฉันไม่อยากเป็นเมียแก่นี่ฉันบอกแกแล้วอ่ะ
เห็นหัวเสี่ยเขาหน่อยเกรงใจเสี่ยหน่อยเอาน้ำมาเฮ้ย
ขอบใจแกมากแกนี่ซื่อสัตย์กับฉันจริงๆ
ครับเสี่ย
ไว้ฉันจะสมนาคุณให้แก
ได้
ตอนนี้ไปหาคอสเพลย์มาทาหน่อยแล้ว ปวดที่ล่างมากเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเสี่ยถ้ามันไม่ยอมเนี่ยเดี๋ยวให้หัวไอ้เหี้ยมเนี่ย ลากมันมาแล้วเสียคมคืนแล้ว
จัดการเฮ้ยเฮ้ย
เล่นอะไรกันไม่อยากเล่นด้วย
ใครมา
ไอ้ลุงไหนเรือฮะ พ่อไม่ใช่ เสี่ย มันเป็นที่โก
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ผมขาวด้วยนะ อยากเล่นด้วย
ไอ้เรื่อง เอาไอ้ลุงไปไกลก่อนที่ฉันจะโมโหไป
เล่นหน่อยเวลา
เฮียมีเห็นหน้าเราด้วย
มันมากเกินไปนะแน่จริงเข้ามาดิเข้ามาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเรือง แกก็เก่งใช่ย่อยนะเว้ย ไอ้ฉันเนี่ยไม่อยากจะมีเรื่องมีราว กลัว เห็นปืนแล้วกลัว เห็นปืนแล้วเป็นไง อย่าฉันได้ออกกำลังนะเว้ย ไอ้เจ้าพ่อ มันกลัวปืนเว้ย กลัว กลัวยังปืนได้ปืนได้เฮ้ย กลัวยังไง โอ้ย
นี่เลยนี่เลย นี่เลย
เอาไม่เอากล้วยมาฝากกล้วย
ดีเลยดีเลย
เป็นยังไงมายุทธการบันเทิงครับ
เก่งมาก
สนุกค่ะได้ทุกรสเลยได้ความสนุก ความดีใจ
เจอคุณแม่พี่ก้อยด้วย
แม่แฟน
วันนี้ก็ได้เห็นความสามารถแล้วก็ได้รู้เรื่องราวของคุณติ๊กมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับคุณติ๊กอลิสาสนธิรอดครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับยุทธการบันเทิงรีโหลดนะครับวันนี้เราทั้งหมดสวัสดีครับ